ผมไม่ได้หรอเนาะ
ในตั้งไปเยี่ยวนะเพิ่นว่ามาปันปากแสนเอานะ
อืม
ไปขาย
แล้วไปไปขายอยู่เนี่ยปักฉันก็
ตั้งไปเสียนเยี่ยวเพิ่นว่าทำปันปากแสนนั่นนะ
อืม
ผมคือจักลายเนี่ยมันขึ้นเลยกันเด้อ ปากกันก็เยอะก็เยอะเนี่ยครับ
อืมอันนี้โดนนะเพราะว่า มันมาไหนก็มันทุกโขก็เขาว่าก็แต่แต่นะมัน
พวกนาเนาะ
มันทุกนักอ่ะคือว่าแต่
เนี่ย เนี่ย
เนาะ
เสียน เสียนรถ รถไถใหม่นะ
อืมอืม นั่นแหละเสียมันเสียมันนั่นน่ะ
<laughs>
แล้วก็ที่แต่งเกียน แต่งเป็นจงยา
เออได้เป็นกี่ยาวนะ ไล่ไล่ไล่ลายก็กี่ยาวนะ
ทำอัน
สามวัน
เออ
เออใครด้วย
นั่นน่ะอันอันเป็นคะแนนนั่นน่ะวางขยับนะ ได้ใช้นั่นน่ะ อืม คือมันเลย
เนี่ย ทุนที่เราว่าไงที่ เนี่ยที่ที่สมัครไทยเนาะ
อืมก็
เออ
เนี่ยมันที่ไหนกันนะ ในตัว
ที่ว่า
ว่าเดี๋ยวยุคไหนเฮือนน่ะ
มันจะปีได้ไง
ไปไหนเอ๊ะก็เลยก็เลยก็เลยใส่กันเลย
แต่ แต่ว่า
ใส่กันนั่นเอง
เขาปล่อยลงอ่ะในมันดีปีห้างเตี้ยกว่ามักไทย
ไปเอ๊ะไปเอ๊ะมันหลากกว่าด้วยนะ มีแต่เสียง หมักที่ข้างนั่นนะเขาว่าเนาะ
นะเป็นจากไทย เนี่ย ฉาหลงในมาเสียนเปีย <laughs> เฮ็ดตีนังเฮ็ดตีนังเอาโคก็เอาก็ไม่ได้
อืม
พอสอบเสียว เมื่อกี้ได้กว่าแล้ว มีมีมีน้ำมันนะเนี่ย
นี่
ขอได้ด้วย ขอได้ขอขอนี้ จำได้ด้วย
ขอด้วยกันเลยเอ๊ะกันมา กระทะนั่นออกกันมา
ง่ายนะ โอ้ย ใส่ใส่ในจำคานเลยเนาะ <laughs> ใส่เหรียญสำคัญอินด้วย จากไทยเฮ็ดเป็นรถ เฮ็ดเป็นรถรถไถ นะ
โอ้ยมันไปใช้
อ๋อในต้องเลยใส่ด้วย นอกซอกมันเลยใส่
ลักชอบไปใช้กันมา
นี่ก็ กลุ่มนี้ญี่ปุ่นก็นะกลุ่มนี้ญี่ปุ่นก็
จะปันสัสินี่มีอินเซนา
แนมยังนะครับ
มันเป็นคิดได้ใหญ่ มันเป็นยัง
มีแหละกลานครับ เนี่ย
เอ็นั่นนะกลับ มันคิดได้ใหญ่อยู่นะ มันจะมาเคยหัวด้วยเลยนะนั่น
เก็บเหยียบเนี่ยนะว่าใส่เนาะ
อืม
กลานเนาะเนี่ยพี่น้องเอ้ย เช่นในเกียร์ สายเลียนเข่งสปาเกตจังเก๋มาเลยมาที่เราหน่ะนาย เสียงเสียงเสียงก็ เสียงหลายวันนะนะ สิบวันนะโย
เสียงต้องเมื่อเดือนนึง
เหลือเนาะฮะ
อืม
แต่วนนี่นะเนาะ
มันต้องเอ็น
แต่วน <laughs> ออกออกทางหางนี่นะ
หนึ่งวันในเฮ็ดได้หนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วสองนิ้ว บ่ไปวนแล้วก็ไปเฮ็ดน่ะ
นี่นป้อ ป้อข่อยเรียกมาใส่ได้พอเรียนมาเลยเนาะ
อืม
ช่อง
มาเล่นมือบันเก่าก็เออ
เนี่ย
ปิดกำ
เฮ้ยช่องช่องช่อง ลายลายกวางเลยเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหก็เขาชอบข้างในนะ
จบ เอ้ย เออลาย เฮ้ย
ใช้เด็กใจแล้วเนอะ
เนี่ย
แล้วเชื่อไหมมา
อ่า <laughs> ยาง เออ มาแล้ว คือกันก็ เอาละ <laughs> จักไทยปอใหม่อะไรพี่น้องอ่ะเออ ขี่ก็ไล่ ไทยก็ไล่ <laughs>
ผมไม่กล้าหรอกเนาะ ไม่กล้าหรอกเนาะ
ผมพูดสักลายเนี่ยผมขึ้นเลยกันเด้อ <laughs> ปากกันก็ยุ่ก็ยอมเนี่ยครับ <laughs> ไว้กินลายอ่ะวันหน้าเขาได้หมูเป็นอะไร
อืมฉันเฮ็ดกันมั้ง ฉันเฮ็ดอะ จะปานกับฉันกับฉัน กับฉันน้ำมึงจะปานมันมาน่ะ มันได้ไล่มันไปเยอะนะมั้ง กลามก็มันได้ มันเดี๋ยวชิดจักมาเลยทางไรกลับมัน
เครื่องไทยนี่ไงเนาะ
อืม
เออ กูกะว่า
มันเดี๋ยวชิดจักมาในอินเลยนะ ชิดเตกว่าเดี๋ยวลังทางเอาหูมัน
มันเป็นแต่สิโอกาวะนี่มันนะ อูกาวะอูกาวะ เนี่ยตั้งไปเย้าเนี่ยเพิ่นว่ามาปัน ปากแสนเอาเนี่ย
อืม
ไปขาย
แล้วไปไปขายอยู่เนี่ยผักฉันก็
<laughs> ตั้งไปเสียนเย้าเพิ่นว่าทำปันปากแสนนั่นแหละ
อืม แต่แม่ก็ใส่ช่อป้าก็มันกว่ามันก็ช่องเนาะหัวเนาะ
เออ แก่อย่างนั้นเนาะ
ใส่ช่อป้าหยับอยู่นะ อืม
อืม ป้องป้องอยู่เพียงอะไรก็มันนั่งในสายเลี้ยนเนี่ยเนาะ
อืม
<laughs>
มันไปยอดเลยแต่แต่ขึ้นเมือกขึ้นทางเลย เมือกขึ้นทางนั่นแหละ
ว่าใส่บักไทยขึ้นตัวทางกันเนาะ
อืม
นี่เด้ อย่างนี้ กลางเนาะ
เจ้าในพลัง
อูกาวะอูกาวะ เครื่องเนี่ยสั่งมาเมืองไทยหลายเนาะ
สั่งไทยมา สั่งไทยมาคืนก็ แล้วก็หน่อยก็
ง่ายๆเนี่ยเนี่ยกี่อย่าง มามาในเป็นอย่างไร มาในเป็นหนึ่ง
นั่นน่ะลึงไปยอดลึง ลึงละ
อ๋อ
ยางก็แล้วเอาในเฮ็ดแล้วฉันจะไปแก้เฮ็ดเอาน่ะ น่ะ แต่ฉันนั่งจับมันมาอย่างมาที่แล้วนะ
<laughs>
มันนั่นเลยหลาตั้งจับมันนะฮะ จับมันเขาว่า ว่าเมื่อนั้นไม่เฮ็ดกันนานไม่เฮ็ดกันนานเฮ็ดกันนานนะ เขาจะทำมันถึงเออเขาก็ว่าในเออน่ะ
ป้าไม่ป้าไม่ปอดเนี่ยเนาะอยู่ว่าป้าไม่ปอด
เออเออไม่ก็ป้าป้ามันเป็นนะ มึงมึงนอกมันป้าไม่มันเป็นนะมึงนอกนะ อุ่นอุ่นยุ่มยุ่มมัน
<laughs>
กวับกันนั่นน่ะเออ คิดได้ใหญ่ก็แค่นั้นเด้ออย่างนะเอาฮึกแล้วมันนั่งไหลเลยนะ อันนี้ก็ โกงก็นั่นก็นะ
กูกุ้งไหลอะเนาะ
อืม
<laughs>
โกงเนาะนกเคยไหลมันโกงเลย
เออ อืมนี่นะอันดีก็เนาะ เฉียนเฮียเนี่ย อันยาวอันต่ำ อ่าปัญหาโหได้การเขายิ้มเหมือนกันนะ
โมโหได้ โมโหได้กว่าได้ยังไง
<laughs> เอองูจักลายกึนเนาะ
เออไอ้หยกก็ขึ้นว่า กันจะมาทองนะ มันเขาเนี่ยกับไอ้กับบุญไว้ตั้งเนาะ เดี๋ยวบุญไป นี่น่า ถ้าได้เชียงเชียงอะไรนะ
ได้
มันชุดมั้งเลย
มึงโดยมึงโดยเฮ็ดอันเฮ็ดกันนะอีดเนอะจำภูเขา
ไปย่อดีที่
ที่สอลงมาเนี่ย
มันมัน
เฮ็ดไปกันนะ
อืมดีที่มันไปย่อเฮ็ดไปย่อ
จำภูเขามั้
อืม
อืมมีอย่างไรก็ไปตุ้ยทางตอนสองนี่เป็นตอนหนึ่งเลยนะตอนสองนี่มาเนี่ย